สวัสดีครับท่านผู้ชมครับในช่วงหัวค่ำนี้ เรามาวิเคราะห์ในส่วนของสภาพอากาศกันนะครับ ก็เชื่อว่าตอนนี้หลายๆท่านเริ่มที่จะได้สัมผัสถึง บรรยากาศของหน้าหนาวบ้างแล้วนะครับ ปกติหน้าหนาวนี่ก็คือช่วงหัวค่ำนี่จะค่ำเร็วนะครับ ค่ำเร็วแล้วก็เช้ายากนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่โซนแถวด้านตอนบนของประเทศนะครับ ทางด้านภาคเหนือตอนบน ภาคอีสานตอนบนก็อาจจะเริ่มที่จะได้รับในส่วนของลมหนาวโชยมาบ้างแล้วบางวันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับว่า เมื่อไหร่จะหนาวนะครับ ซึ่งล่าสุดตามการวิเคราะห์ในส่วนของลมที่พัดนะครับ ตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไป เตรียมรับลมหนาวแรกนะครับของปีนะครับที่จะแผ่ลงมานะครับ ก็จะส่งผลทำให้ทางด้านตอนบนของประเทศไทย เริ่มที่จะมีอากาศเย็นลงนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะได้รับรู้ถึงบรรยากาศของฤดูหนาวนะครับ ท่านผู้ชมช่วยคอมเมนต์มานิดนึงนะครับ ว่าแถวไหนที่เริ่มที่จะมีลมหนาวพัดมาบ้างแล้วนะครับ ในช่วงนี้ สำหรับลักษณะลมโดยทั่วไปในช่วงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าขวามือมีพายุอยู่นะครับ พายุลูกนี้ก็ถ้าไม่มีลมหนาวลงมาไล่นะครับ จะเห็นนะครับว่าลมที่แผ่ลงมาจากด้านบนเป็นลมหนาวนะครับลมหนาวหรือว่ามวลอากาศเย็นหรือว่าอากาศแห้งเนี่ยลงมาไล่เขาก็จะ อาจจะเข้ามาถึงประเทศไทยได้ แต่เนื่องจากมีลมหนาวนะครับลงมาในช่วงนี้แผ่ลงมา ส่งผลทำให้เขาเกิดการสลายตัวก่อนที่จะเข้ามาถึงไทยนะครับ สำหรับ ก่อนอื่นเรามาดูนิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นในส่วนของทิศทางลมนะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ช่วงนี้ฝนยังตกอยู่จะเห็นว่าลมที่พัดปกคลุมก็เป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ที่พัดเอาความชื้นมาจากฝั่งอันดามันนะครับ มาส่งผลทำให้ประเทศไทยมีความชุ่มชื้น มีไอน้ำเข้ามาเยอะทำให้เกิดฝนตกนะครับ ในขณะเดียวกัน เมื่อมีการเปลี่ยนจากหน้าฝนเป็นหน้าหนาวนะครับ ลมที่จะพัดมาก็จะเป็นลม กลับกันฝั่งตรงกันข้ามนะครับนี่ครับที่กำลังแผ่ลงมานี่นะครับ เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตอนนี้ ลมตะวันออกแนวลมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแผ่ลงมาเรื่อยๆนะครับ เป็นลมเย็นนะครับ เป็นอากาศเย็นกำลังแผ่ลงมาเรื่อยๆ แล้วก็มาปะทะกับพายุก็พายุก็แพ้ในส่วนของมวลอากาศเย็นนะครับทำให้เขาน่าจะสลายตัวไปก่อนที่จะเข้ามาใกล้ในส่วนของประเทศไทย ในขณะเดียวกันที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เมื่อมาเจอในส่วนของ ลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็จะเกิดแนวปะทะช่วงแรกก็จะเกิดความแปรปรวนของอากาศนะครับ เนื่องจากว่าแนวปะทะของสองลมก็คือลมตะวันออกเฉียงเหนือ ลมหนาวกับลมฝนนะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ในที่สุดลมตะวันตกเฉียงใต้สู้ไม่ได้ก็จะล่นลงมาข้างล่างนะครับท่านผู้ชมล่นลงมาด้านใต้นะครับทำให้ ประเทศไทยก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการเมื่อลมตะวันออกเฉียงเหนือแผ่ลงมาปกคลุมตอนบนตั้งแต่ภาคกลางขึ้นไปนะครับของประเทศไทยนะครับส่วนภาคใต้นี่เขาแผ่ลงมายังไม่แผ่ลงมาไม่ถึงนะครับเนื่องจากว่า ลมตะวันออกหรือว่ามรสุมตะวันออกยังคงมีอิทธิพลอยู่ทำให้ภาคใต้ไม่มีฤดูหนาวนะครับส่วน ตั้งแต่ภาคกลางขึ้นไปก็จะอากาศหนาวนะครับในช่วงสัปดาห์หน้าเราจะเริ่มได้สัมผัสในส่วนของ ลมหนาวที่แผ่ลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวดูข้อมูลจากตรงนี้จะเห็นชัดนะครับท่านผู้ชมดูนี่นะครับแผนที่อากาศของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตอนนี้ มันจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าสัญลักษณ์ตัว L นะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับ กับตัว H ซึ่งตอนนี้หย่อมตัว L เนี่ยเริ่มที่จะถอยล่นลงมาเรื่อยๆนะครับในขณะเดียวกันหย่อมตัว H ก็คืออากาศมวลอากาศเย็นเริ่มที่จะแผ่ลงมาเรื่อยๆมวลอากาศเย็นเริ่มที่จะแผ่ลงมาเรื่อยๆนะครับส่งผลทำให้ หย่อมตัว L ล่นถอยลงมาข้างล่างนะครับในขณะเดียวกันหย่อมตัว H เข้ามาแทนที่ก็คือเกิดการ ช่วงแรกจะเกิดความแปรปรวนอากาศทั้งหนาวทั้งฝนครับเกิดแนวปะทะหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับแม้กระทั่งพายุตัวนี้เมื่อเจอลมหนาว มวลอากาศเย็นซึ่งเป็นอากาศแห้งนะครับก็จะสลายตัวไปในที่สุดนะครับ ซึ่งตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปก็เริ่มที่จะได้รับรู้ในส่วนของอากาศเย็นแล้วนะครับลมหนาวแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ แผนที่นี้นะแผนที่ลมนะครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ ก็จะเห็นว่านี่นะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังปกคลุมอยู่ในช่วงวันนี้นะวันศุกร์วันเสาร์นี่ยังมีแนวโน้มอยู่ พายุทางด้านนู้นก็เคลื่อนตัวมาเรื่อยๆในขณะเดียวกันสังเกตดีๆนะครับ ทางด้านบนนู้นก็จะมีในส่วนของนี่นะครับ ลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มที่จะแผ่ลงมาเรื่อยๆซึ่งเป็นลมเย็นนะครับ มวลอากาศเย็นในขณะด้านนี้ก็เป็นลมฝนนะครับมาเจอพายุพายุก็กลัวนะครับก็สลายตัวไปนี่ประมาณวันเสาร์เริ่มที่จะแผ่ลงมามากขึ้นแล้วนะครับ มวลอากาศเย็น เริ่มที่จะแผ่ลงมามากขึ้น แล้วก็ในขณะเดียวกันนี่นะครับพายุเริ่มที่จะอ่อนตัวลงแล้วเมื่อเจออากาศเย็นนะครับ ขณะเดียวกันมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังมีอยู่นะครับในช่วงวันอาทิตย์นี่นะครับในช่วงวันอาทิตย์แต่ว่าเริ่มที่จะ อ่อนกำลังลงนะครับนี่นะครับในขณะเดียวกันลมด้านบนนะครับลมเย็น มวลอากาศเย็นหรือว่าลม ตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มที่จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับแผ่ลงมานะครับ ก็จะเป็นระลอกระลอกนะครับนี่นะครับพอช่วงประมาณ วันจันทร์ตอนนี้วันอาทิตย์นะครับเริ่มที่จะเข้ามามากขึ้นและเริ่มมาแล้วนะครับ แล้วก็พายุก็เริ่มที่จะอ่อนกำลังลงเนื่องจากว่าเจอมวลอากาศเย็นมาสลายนะครับเจอลมหนาว ความกดอากาศสูงมาสลาย นี่นะครับพอวันจันทร์ก็เขาเริ่มที่จะแผ่มาถึงประเทศไทยแล้วนะครับจะเห็นว่า ลมที่พัดเข้ามาด้านในนี่จะกลายเป็นนี่นะครับลมตะวันออกเฉียงเหนือแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันจันทร์ก็จะเริ่มได้สัมผัสในส่วนของอากาศหนาวเย็นแล้ว ในขณะเดียวกันลมตะวัน ตกเฉียงใต้เขายอมแพ้ครับเขาก็วกกลับลงมานะครับนี่ครับเขาไม่สู้นะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปน่าจะเริ่มได้สัมผัสในส่วนของอากาศเย็นครับนี่นะครับแผ่ลงมาเต็มที่แล้วโดยเฉพาะโซนทางด้านอีสานตอนบนก่อนครับอีสานตอนบนภาคเหนือก็จะเป็นโซนที่ได้รับในส่วนของ มวลอากาศเย็นชุดนี้ก่อนนะครับนี่นะแผ่ลงมาเรื่อยๆแล้วก็ สุดท้ายก็เข้ามาครอบคลุมหมดนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปจะเริ่มเห็นฝนนะครับนี่นะครับ ในขณะเดียวกันพายุก็สลายตัวไปแล้วเมื่อเจอมวลอากาศเย็นเข้า มา ไล่ลงนะครับ มวลอากาศเย็นลักษณะอากาศจะแห้งนะครับทำให้พายุสลายตัวได้เร็วขึ้นนี่ก็เริ่มแผ่ลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเตรียมรับในส่วนของ หนาวนะครับส่วนภาคใต้ก็ยังมีฝนอยู่นะครับลมด้านนี้ก็ม้วนลงมาแล้ว ตั้งแต่ประมาณวันจันทร์เป็นต้นไปก็น่าจะเริ่มได้สัมผัสถึงในส่วนของอากาศหนาวเย็นและเริ่มแผ่ลงมาค่อนข้างจะแผ่ลงมาเยอะนะครับท่านผู้ชมดู แผ่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ทำให้ในส่วนของมวลอากาศเย็นเข้ามาแทนที่ อากาศร้อนชื้นแล้วนะครับ ส่งผลให้ประเทศไทย เกิดอากาศเย็นในเรียกว่าลมหนาวแรกนะครับยังไม่ได้หนาว 100% นะครับเพราะว่ายังจับตาดูในส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้นะครับ ที่ตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวอยู่แถว ทะเลจีนใต้ฝั่งนู้นนะครับ ทะเลจีนใต้ตอนกลางเนี่ย แล้วก็อาจจะเคลื่อนตัวข้ามมานี่แล้วก็ส่งผลทำให้ เกิดพายุได้นะครับลูกนี้ต้องจับตาดูโซนนี้ดีๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นในส่วนของ มรสุมลมหนาวลมตะวันออกเฉียงเหนืออาจเริ่มที่จะอ่อนกำลังลงแล้วนะครับในขณะเดียวกันตัวนี้เริ่มที่จะเพิ่มขึ้นนะเพราะฉะนั้นในกลางเดือนนะครับตั้งแต่ประมาณ หลังวันที่15เป็นต้นไปอาจจะมีฝนเพิ่มได้อีกนะครับนี่นะครับหลังจากนั้นเขาก็อ่อนกำลังลงแล้วในส่วนของ ลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ สัปดาห์หน้าตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปจะเริ่มได้สัมผัสถึงอากาศหนาวนะครับ ในส่วนของประเทศไทยตอนนี้นี่นะครับพอวันที่12เนี่ย หย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้เริ่มที่จะ ลงมาสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางและ ตอนบนละ ก็น่าจะส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนตกเพิ่มขึ้นอีกนะครับตั้งแต่วันที่15เป็นต้นไปนะครับเนี่ยเริ่มเคลื่อนเข้ามาแล้วในส่วนตัวนี้ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอาจจะคือเป็นพายุอีกลูกหนึ่งได้นะครับเดี๋ยวจับตาดูแต่ว่า ในส่วนสัปดาห์หน้านี่น่าจะได้สัมผัสอากาศหนาวก่อนนะครับวันศุกร์ที่13เริ่มที่จะมีพายุหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้เริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ในขณะที่ ลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งเป็นลมหนาวเริ่มอ่อนกำลังลงนะครับก็จะมีมรสุมตะวันออกเฉียงใต้วิ่งกลับมาอีกนะครับทำให้เกิดความแปรปรวนของอากาศสูงในช่วงนี้ ซึ่งถ้าดูในส่วนของอุณหภูมินะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูอุณหภูมิในช่วงตั้งแต่วันนี้นะครับ วันเสาร์นี่นะครับ เดี๋ยวดูอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิด้านบนจะเป็นอุณหภูมิหนาวเย็นนะครับที่จะเริ่มแผ่ลงมาจากข้างบนนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปก็จะเริ่ม เห็นชัดมากขึ้นครับว่าลมเย็นนะครับลมหนาวเริ่มที่จะพัดลงมาจากด้านบนนะครับ ก็พัดลงมาในขณะเดียวกัน สีอ่อนๆก็คืออากาศจะเย็นขึ้นนะครับเนี่ยในช่วง ค่ำๆหรือว่าเช้าๆเนี่ย จะเริ่มมีลมหนาวพัดมาแล้วนะครับ นี่คือวันเสาร์เดี๋ยวดูวันจันทร์จะเห็นชัดเจนนะครับ วันจันทร์นี่ลมตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งลมหนาวมีกำลังแรงขึ้นก็จะพัดเอาความหนาวเย็นนี่นะครับประเทศไทยจะเริ่มอากาศลดลงนะประมาณ20กว่าองศานะครับ โดยเฉพาะโซนทางด้านอีสานตอนบนครับนี่นะครับในช่วงเช้าวันอาทิตย์ แล้วก็พอเที่ยง บ่ายๆก็จะกลับมาร้อนอีก พอช่วงค่ำๆนะครับค่ำๆเช้าๆเดี๋ยวดูวันจันทร์นะครับท่านผู้ชม เนื่องว่า ลมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรงมากขึ้นเนี่ยก็จะพัดเอา ความหนาวเย็นเข้ามานะครับ อุณหภูมิก็จะคูลๆนะครับก็จะประมาณ20กว่าองศา โดยเฉพาะในช่วงดึกๆจะเริ่มสัมผัสในส่วนของอากาศหนาวเย็นแล้วนะครับนี่คือวันจันทร์นะครับในวันจันทร์ ช่วงเช้านี่ยังหนาวอยู่นะครับอุณหภูมิต่ำอยู่นะครับ เดี๋ยวดูช่วงประมาณเช้าวันจันทร์นี่อุณหภูมิยังประมาณกำลังดีนะครับ24-25 องศานะครับประมาณเปิดแอร์นะครับในช่วงเช้านะครับ ก็จะเริ่มได้รับในส่วนของลมหนาวระลอกแรกนะครับก็เตรียมรับในส่วนของลมหนาวระลอกแรก ตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปนะครับหลังจากนั้นก็จะมีฝนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ